ถั่วลิสงที่ได้มาจากตลาดเรามาคัดเอาเม็ดที่ดีๆเม็ดที่ลีบๆหรือมีเชื้อราเอาทิ้งไปนะคะ เราไปล้างน้ำ 3-4 น้ำค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ เอาถั่วที่เราล้างน้ำสะอาดอีกแล้ว เอาลงไปคั่วค่ะ การคั่วถั่วเปียกๆเพื่อทำให้ถั่วสุกก่อน บางคนอาจจะเติมน้ำลงไปสัก2ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ หรือไม่เติมก็ได้ แต่เราใช้ไฟแรงเพื่อทำให้ถั่วสุก แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วจะแห้ง แห้งแล้วเราก็ลดเป็นไฟกลางหรือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนให้เปลือกถั่วเนี่ยมีรอยไหม้นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้ไหม้จนหมดทั้งเม็ดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่ถาดพักไว้ให้เย็นค่ะ พอถั่วคลายความร้อนออกเย็นสนิทดีแล้ว เราก็ยีเอาเปลือกเนี่ยออกแล้วนำไปฝัดเอาเปลือกเอาเฉพาะเม็ดถั่วมาใช้ค่ะ วิธีนี้เราจะได้ถั่วที่กรอบแล้วก็เก็บรักษาไว้ได้นานค่ะ อันนี้คั่วทีนึงก็ใช้ได้1เดือนนะคะ แต่ระยะเวลานานไปก็จะความกรอบก็จะค่อยๆลดลงค่ะ แต่ก็ยังสามารถใช้งานใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วเราก็เก็บใส่ไว้ในโหลยังไม่ต้องบดนะคะ แล้วเวลาจะใช้งานเราค่อยเอามาบดหรือเอามาปั่นหรือเอามาตำค่ะ ได้ยินเสียงแห่งความกรอบไหมคะ นี่คือถั่วที่คั่วแห้งสนิท แล้วเวลาเราเก็บใส่โหล จะสามารถใช้งานได้นาน เวลาเราจะใช้เราก็หยิบเอามาใช้ตามที่เราต้องการจะยำ จะตำส้มตำ หรือจะเอามาทำขนม ให้บด หรือตำตอนที่จะใช้นะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมการคั่วถั่วลิสง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ